นี่ครับ วิถีบ้านนอกจริงๆครับดูครับ ยายก็ลงงมครับ ยายก็มางมหอยเหมือนกัน ตายายครับมางมหอยกันนี่ ก็พอได้กินครับ นี่ ไปดู ระหว่างพักกันนี่ครับ กินแตงโมกันครับ <laughs> ยายดวนครับยายดวนก็มางม นี่ยายมองแล้วครับ ยายมองมาทางนี้แล้ว ยายมองหาปลากดครับ จัดไปแล้ว2 โล นี่ครับ
คนนี้คุยง่าย
นี่ครับลงไป
โอ้ยผู้โพสกันนะมันใหม่
จานปิดาก็มาดูครับกองเชียร์ โอ้นั่นระบัดระบัดเลยปลาขาววิ่ง
กระโบดเหยียบตังเลย ปึ๊บ
ปึ๊บนี่หวานโคมด่าง แล้วก็นี่วิธีดักจัน มันผมเรียกจันแต่ก่อนจะต้องขุดหลุมเอานะครับ ขุดกระเบ้าแล้วก็มุงหลังคาให้มัน
ไม่มีอะไรแค่ตัว
เดี๋ยวนี้ใช้วิธี แบบยกได้ เอาไม้ทำ
จะเหลือตัวน้อยแล้ววะ
จันนี่สำหรับ ปลาเข้าวางไข่นะครับ ก็จะมีสายเดือยสาย แล้วก็มีประตูให้ปลาเข้ามา ปลาคิดว่าเป็นโพรงก็จะเข้ามาวางไข่แล้วก็ตีสาย ใยที่เรา แขวนลงไปสะดุ้งประตูก็จะลด คันจันก็จะลดประตูก็จะปิดนะครับนี่ เป็นจันยกได้
เหลือไหมไก่
นี่ครับตรงนี้เป็น ทางข้ามอีกจุดหนึ่งครับท่อ
หนิงจะลงเลยใช่ไหมหนิง แม่
มาแล้วหอยเชอรี่อีกแล้ว
โอ้น้ำเหลือขนาดนั้นเองนี่ไก่หน่อย
เป็นคู่กลาง
นะ
เป็นคู่กลาง
หูกลางนี่
อีตัวนี้ละมั้ง ขาวนี่
เฮ้ยดูรอยน้ำมันมานี่เนาะ
นี่ครับรอยเศษซากหอย ตาย
มันอยู่นั่นไก่น้อยอยู่กับบ่อแล้วมันก็วิ่งไปหาอะไรจ้อน บ่อจ้อน นกควัก ก็อะไรก็สนน่ะ
นี่ครับปรากฏอีกแล้ว
ไม่มี
ถ้าไม่ใช่ปรากฏไม่อยู่นะครับเพราะว่า
ยิงมันยังไงไม่รู้เว้ยครูก็ไปปล่อย
เงื่องมัน ปักอยู่ครับ นั่นนะครับ เงื่องเขาจะปักอยู่ที่ ด่างแห นี่ได้แล้ว2 3นี่ครับก็หว่านสะสมไปแบบนี้แหละครับวิธี การหว่านแหน้ำลดครับถึงหว่านได้น้ำ นี่แย่เลย
ยังไง
ฮะ
ลงห้องไหนกันนะ
แห
แหวกดาบนี่แหละ
วกด่างไป สมาชิกเพิ่มอีกครับ
รักต่างหาอีก พูดเสียอยู่ จับ
เรื่องมา ปุ๊บหอยเชอรี่ โอ้ปรากฏอีกแล้วปรากฏอีกแล้ว กดตะเวทอีกแล้วครับ ครับ แป๊บแป๊บ
ว้ายได้เลย เก็บพอรู้ขาดรู้ก็น้อยแล้ววะ นิน เอามึงจะมาหมุนจับปลาอะไรตั้งกู
มาตายด้วยตายด้วย
อย่าไปค้ำหางเลย
เฮ้ยตัวเมื่อวานหรือเปล่าที่ตามหา โอ้ ก่อไฟแล้วครับ นี่ วิถีบ้านนอกมันบ้านเราก็อย่างนี้แหละครับ ก่อไฟ นี่ฮะ ก่อไฟปิ้งปลากินริมหนองนี่แหละครับ เป็นอาหารมื้อเที่ยงไปอะไรไปอย่างนี้แหละครับ แล้วก็ส่วนที่เหลือก็เอากลับไป ปันกัน ทำกันกินตอนเย็นต่อ ที่บ้านแล้วก็ครอบครัวครับ ถุงหลุด นี่ครับเดี๋ยวดูกันต่อครับ ไกลเลย ไม่เห็นนะครับอยู่ไกลมาก
เปิดถุงเขียวเดียว เปิดถุงที่เขียวยาก
ครับปลานิลครับ น่าจะมีคู่นะครับปลานิลตัวนี้
ถูกไหม
หอยเชอรี่ครับ ปิ้งแล้วครับนี่ เสือกินหอยมีครับ
ตาน้องแขแล้วนี่
นี่
แล้วก็เนี่ยฮะ แขตัว
ได้อีกแล้ว
ฮะ ไม่ได้ตัวได้นี่แข็งมันปลาขาวปลาขาว
วันไอเดียมันใส่มองมันได้สัก4-5 กิโลเนาะ
ตายหวานเนี่ยที่อีกกระเดียมที่นี่
ตาย มันได้4-5 กิโลไหนหรอ
ขากระเดียมอยู่ ด่าไว้แต่เอามอง
โอ้อะไร
ป
น้อย
ลากระโดด
ไม่
โอ้นี่ครับ ผลงานวันนี้
ใช่ไม่นั่นมาเมื่อเวลาแต่
ใช่ไหน
นี่ครับ
โอเคยังไม่พูดอย่างนี้มันดูถุงมา
จิตหอยครับ
ดูสักแกเนี่ย นั่นเดี๋ยวมัน
นี่ครับปลา
หาเนี่ย
โอ้ พอได้ต้มครับ
เนี่ยมมก
มันมาเยอะ
ก็วันนี้ก็เก็บมาฝากนะครับสำหรับการลง ปลา
อะไร
น้ำ
นี่อะไรเข้าไป
ของกินนะว่างั้น ข้าว
นี่ครับ หอย จีหอย
ไหนมันทางไหนทางนู้นนี่
อย่าลืมติดตามบ้านสวนแม่วารีเกษตรฟาร์มด้วยนะครับ
เดี๋ยวว่าต้องดูไปทางนี้
วันนี้มาหากินแบบบ้านๆครับผม เวอร์ชั่น2
ตัวนะ
นี่เฮ็ดจอ นี่ครับคนเอาตาออกเรียบร้อย ซุกดีไหมพี่เฮ้ย
มันคำ
เซียนครับเซียนเซียนกิน ต้องกินเป็นนี่นะ
ทุกหลายมันเหนียวเลยพี่
เชียร์เหรอ
ทุกหลังเหนียว
อ๋อต้องหวานๆนะครับ
แค่ปาดหน้าก็ใช้ได้เลย
แค่เปลือกมันปากมันรุดน่ะ
เนี่ย
ไหนท่านไหนด้านนี้คือเราจะหมดไป
อะไร
โอ้ย จะเฮ้ยเฮ้ยอะไรปลาไม่มีแหเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มันติดด่าง ไปไงวะ เอาไปดูไป อย่างก็ปลาดุกน่ะเลื่อน
นี่ครับเดือดเดือดสุกก็กินได้เลยครับ
ปลากระถินวะ
ไม่ต้องกลัวครับ
ปลากระถินวะ
<laughs> ร้อน สุกเกินก็จะเหนียวนะครับ ตะหมอไม่เอา
หัวเสียบหัวเสียบ
ไม่เอาอ่ะ นี่กินจนหัวงอกแล้ว <laughs> ตะหมอบอกเคี้ยวตอนนี้เคี้ยวไม่ไหวแล้ว
ไหนหอยนะครับกับอะไรกี่ผู้ ท้องปัน นี่ ไปเนี่ยตูนมันอยู่ริม
กูเกรงใจไก่กู
จุหอยครับจุหอย
อยู่ริมวัดตูน หอยหอยมาจะอูเอากากอูกากอะไรเหรอเดี๋ยวก็จับเรากอกปากนั่นดิ
อย่าลืมติดตามบ้านสวนแม่วรีนะครับวันหยุดก็จะนี่แหละครับมาทำกิจกรรมกัน ออกล่า
หอยออกมาไม่ได้นี่
กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับกดติดตามด้วย
เออปลาเชื่อน้ำมาก่อนเลย
นี่ครับ กด น่าจะ2 โล กดไข่ทุกตัวเลยครับดูโอ้โห แล้วก็นี่ปลาเล็กปลาน้อย ที่ได้ครับนี่ วันนี้ลงไปเล่นน้ำกัน ปลาคอได้2 ตัวน้อยๆก็หอย ครับ